แบบนั้นเป็นไหมล่ะ แค่ฉันแบบนุ่งน้อยห่มน้อยก็ด่าเสือ
มาเจออะไรแบบนี้ตอนกลัวอยู่ขนาดนี้วะ แม่กล่องทิชชู่ให้หน่อยฉันจะวางโทรศัพท์ฉัน
เอาขวด นั้นมันเตี้ย หนักกว่า
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ กรวินคลินิกนะวันนี้ลูกค้าเยอะมากไม่มีที่จอดรถเลย
มาก จริง
ฉันได้ไปจอดด้านหลังเมื่อกี้
เดินตากแดดมานะคะหน้าเลยดำ
เอาหน้าฉันดำเหรอ
ใส่ฟิลเตอร์หน่อยแม่
หน้าฉันดำเหรอฉันทากันแดดฉันทากันแดดเยอะไปหรอ
มันเหล่ มันดูเทาออกไหม
เอา เฮ้ยกูได้ด่าคนนะไม่ฉันใส่ฟิวฉันทากันแดดเยอะเหรอวันนี้ฉันทากันแดดเยอะเพราะแดดมันร้อน
เออมันก็ต้องทาทุกวันนะจะมาทาเรียกวันเดียวก็ได้
เอาแดดมันห่อนฉันกับท่ามือแดดละห่อนอยู่เนาะวันนี้ไปหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันบ้างครับกูว่ากูหน้าแหลกกูมั่นใจ
แม่ก็นั่นแหละก็บอกถึงบอกว่าฉีดหน้าไหมล่ะ
ตบเนี่ย พูดเลยอีกนิดเดียวเจอกัน
ทำโรงพยาบาลน่ะ
แล้วไง
พี่เอกพี่เม้งยังต้องกระเสือกกระสนมาฉีด
ก็ฉัน
นอกจาก ตากแดดทำงานตาก
ไม่แดดมันนี่ก็เลยทากันแดดเยอะ ได้ยัง
ได้ได้
เลิกแหล่ยัง
เอาแป้งเด็กแคร์ไหม
เธอก็ทาแคร์มาด้วยนะนี่ พี่น้องก็สั่งหน้าเธอก็บริงามในดอกเป็นหมอย่างดีกูศูนย์ หน้าบอกว่าหน้าเราแหล่พะนะ พี่น้องขอนแก่นฮอนมาครั้งเลยก็เลยได้ทาครีมกันแดดโกนหนวดด้วยเห็นไหม หน้าเธอก็ไม่ได้สวยค่ะฉันพูดเลย หรือฉันนอนไม่หลับหน้าไม่เข้าแป้งว่ะ
หน้าเธอขาดการบำรุงค่ะ
ขาดบำรุงอะไรฉันขาดวิตามินเหรอ
เออ
วิตามินเครเหรอ
เอาวิตามินไหม ดูรอยย่นที่หน้าผากค่ะแม่
ก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้ฉีดอะไรเนาะ
ก็ฉีดสักหน่อยไหม
ไม่เอาไม่ฉีดหรอก
ฉีดเถอะ
พี่น้องจะเบื้องหน้าหมอข่อย ไม่ได้สวยค่ะ
ไม่สวยค่ะแต่เราใจ
จะยังไม่เราใจอายุหลายวันนี้เถ่าวันนี้จะขึ้นได้ละเทียนี่กูว่ามันปวดแข้งปวดขาตัว
ฉันขึ้น
วันจะไปขายดอกมะลินะครับ
จะไปขายแบบไปแยกไหนคะ บอสโนจะไปขายแยกไหนคะ
หน้าร้านมานิดรวยกับหมอกรวินเดี๋ยวไปบอกมาเดี๋ยวเดินหาหมอกรวินนะทุกคนลืมไป
เออ เออ
ว่า
เธอต้องตุนตั้งแต่วันนี้เลยนะ
ต้องไปบอกแม่ก่อนให้ส่งดอกมะลิให้เรา ไปบ้าน ใช่ครับทุกคน ลืมไปว่าต้องไปขายดอกมะลิ ทุกคนหมอน็อตสวัสดีหน่อยอันนี้หมอน็อตนะครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาดีไหมทุกคน หน้าตาดีอยู่ ลืม ต้องไปขายดอกมะลิ ต้องโทรบอกยายละมุนพี่น้องต้องโทรบอกยายละมุนต้องโทรบอกยายละมุนดูลูกค้าเยอะมากดูเซตผ่าตัดนี่เซตรอผ่าตัดนะนี่ใช่ไหม วันนี้ลูกค้าเยอะไหมหมอ
เยอะมากครับ19เคสเลยครับวันนี้
วันนี้19เคสผ่ากันถึงตี 5ทุกคน หมอกรุณมีผ่าต่อที่โรงพยาบาลด้วยนะ เอาแบงค์หวัดดีว่าเป็นหน้าใสจังเลย
เดี๋ยวนะพี่โน่บ้าเหรอมันน่าใส่
ดู หน้าใสมากเลยน่ากลัวมาก
เดี๋ยว พี่
น่าจะขึ้นอีกแค่5
ทำไม
กิโลพี่ว่ากำลังใส่เสื้อนี่มัน
บ้าบอ
เนี่ยเสื้อกำลังมันยังมีที่ว่างอยู่
ไม่ทำไม เดี๋ยวเขาถามว่า
เสื้อมันมีที่ว่างอยู่นะแบงค์ต้องใส่
พี่โน่น่าเกลียด
ต้องเพิ่มอีก 5 กิโลจริงๆกำลังสวย
บาปน้องไปอีก ไม่ได้อะต้องเอากล้องเหมือนด้วยนะ
อันนี้กล้องสดจ้ะ
สดที่ไหน
กล้องฉันกล้องสดไม่มีฟิลเตอร์นี่ไลฟ์อยู่นะทุกคนเป็นเซเลบ101นะเจ้าแม่ขายหวยนะทุกคนบอกพิกัดขนาดนี้นะ
โอ้ย น่าเกลียด
ตำรวจลงได้เลยนะ
เดี๋ยว
มาไหมนี่แอนอรดีนี่15นี่
อืม
ลูกค้าเยอะมากครับได้ดู ลูกค้าเยอะมาก อย่างพี่เพิ่งมาพี่ออกไปโรงพยาบาล ใช่ สวัสดีค่ะ เกิดที่ไหนแต่สู โอ้ ลูกค้าเยอะมากทุกคนสวัสดีนะครับอยู่ที่ กรวินคลินิกเพราะว่าวันนี้จะมาทวนหมอกรวินว่า เราต้องไปขายดอกมะลินะครับ ต้องโทรบอกเยอรมุนเบอร์เดี๋ยวน้อยแบบนี้พี่น้อง มาว่าฉันหน้าแหล่ไม่แหล่เลยเขาบอกว่าไม่แหล่เลยมีแต่เธอคนเดียวว่าฉันหน้าแหล่เธออิจฉาฉันหมอโบ หมอโบได้ผัวแก่นะทุกคนนะผัวนางแก่มาก คุณนึกว่าเอามาปัวมารักษา
แหม
แทนที่สวยใสขนาดนี้ต้องเอาผัวเด็กไหมอันนี้เอาผัว
ผัวเด็กร้านมันมีหรอ
โอ้ยมาหลังมานี่มันยังเขาบอกเอาเธอดอก หนาเธอจะง่วป่วยนี่เพราะฉันไม่อยากเอายุหัน ฉันต้องโทรหายายละมุน บอกยายละมุนว่าให้เอาดอกมะลิมาให้หน่อยแม่มุน
แล้วใครจะร้อย
เขาร้อยเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ เอาแล้วเราก็
จะขายดอกมะลินะทุกคนจะขายดอกมะลิกับหมอกรวินนะเพราะอาชีพหลักของบ้านหมอกรวินคือขายดอกมะลินะขายทุกปีด้วยนะเดี๋ยว เบิง ก็สิหลับวายละมุน สวยมากอุ้ยอันนี้เป็นหมออะไรนี่ หน้าตาน่ากลัวจังเลยหมอคนนี้ สงสารหมอโบพนะเพราะเรื่องรู้จักหมอโบ
เออทำไมเขารู้จักฉันใคร
นี่ไง พี่มัทนา สิมาสงสารหมอโบยังพี่น้อง
ใช่ไหมคะ เออ
หนานั่ง
โดนกระทำย่ำยีตลอดเลย
โอ้ยเศร้าเนี่ย เถ่าปะนี่ นางมีแฟนแล้วทุกคนหมอโบแต่ก่อนนางโสดแล้วนางก็โหยหา นางชอบฝรั่ง เอาเยละมุนก็รับโทรศัพท์ สนิทกันกับหมอนะสนิทกันกับหมอนะทุกคน ต้องเป็นห่วงโกนหนวดแล้วครับ อยากดูเด็ก เดี๋ยวถามเฮ้ยยายละมุนกับโทรศัพท์วะ
ไม่มีการตอบรับจากเลข
เอายายละมุน โทรหายายละมุนนะทุกคนบอกให้ยายละมุนบอกให้ยายละมุนเอาดอกมะลิให้นะเพราะว่าที่บ้านหมอกรวินเนี่ยเขาห่อยมาไล่ขายวันแม่ เดี๋ยวไปเอามาสัก100 พวงขายดีมากแต่ก่อนนะไปนั่งขายแต่ก่อนผมก็ไปนั่งขายนะ อยู่ริมคลองสมทวิน สวัสดีครับแม่บุญเทียม ปิดยาวไปไหนกันเนาะ เอายายละมุนแหม เงินยุดดอกเด้อ จีคิดว่าเป็นมิจฉาชีพบอกคุณจังได บางอ่อน แล้วสิคิดว่าเป็นมิจฉาชีพด้วยพี่น้องเพราะว่าผมเอาเบอร์อีกเครื่องหนึ่งโทรไปแกไม่รับ เพราะรอดอกเถาแล้วพี่น้องหมอโบแล้วยังว่าข่อยเถาอยู่หมอโบบอกว่าบอสต้องมาฉีดหน้าเพราะหน้าบอสไม่เข้าแป้งพะนะ นอนไม่หลับอันนี้ยอมรับเลยนอนไม่หลับจริงๆนะ ติดแล้วบางอ่อน ผอมตัวเล็กๆเองตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆเองที่จริงอ่ะตัวเล็กๆเอง นอนไม่หลับทุกคน เมื่อคืนกับหมอกรวินพากันนอนบ่หลับยางออกยางเข่าอยู่หมดคืน บ่ได้เซิ่งจอย เดี๋ยวจะไปคุยกับหมอกรวินนะโอ้ย งึดอยู่ดอก ส่วนน้องๆคนไหนที่พี่น้องผู้ใดมีลูกชายใครที่มีลูกชายหน้าตาดีนะไม่มีการมีงานทำนะ มาตั๋วบอสเนี่ย มาตั๋วบอสโน้ตหน่อย บอสโน้ต อยากมีเฮิร์นยังก่อนหมาเด็ก บอสโน้ตอยากมีหมาเด็กทุกคน พี่น้องผู้ใดมีลูกไส้หนาเตียตาดีๆบอกมาตัวข่อยกับหมอกรวินในอีหลีมูเจ้าจะสบายทั้งครอบครัวเลยเด้ อย่าโทรมาคุณแม่หน่อง แม่ในหน่องโทรมาพี่น้อง เขาไหลสดอยู่จนสิโทรมาไงยาย แม่หน่องแม่หน่อง แม่หน่องโทรมาทุกคน อย่างน้อแม่หน่องนี่เนาะ แม่หน่องผมไลฟ์สดอยู่นะฝากบอกแม่หน่องด้วยนะครับว่าบอสโน้ตไลฟ์สดอยู่นะ พี่น้องลูกค้าหลายๆ เดี๋ยวจะให้ไปคุยกับหมอกรวินนะครับ ให้กำลังใจนางหน่อยเพราะว่าต้องหลอกใช้นางทุกคน เดี๋ยวนะไม่ใช่แม่ใหญ่หน่อง บางออนคงคุณแป๊บนึงด้วย โทรหาน้าครับ โทรหาน้านะครับ ฮัลโหล อยู่บ้านได้ไอ้ร้อยมาลัยขายไหมปีนี้นี่ โอ้ยสิไปเอามาขายเด้อลอยพ่วง คิดราคามาเลย สิมาขายที่ขอนแก่นกับหมอกรวิน เอา50 พวง50 พวง50 พวงอะไรราคาส่งมาเลย โอ้ยคือจะแพงแท้จะขายอันเฮ็ดโรงงานติ พระพี่น้องต้นทุนส่งอันส่งให้บอกแพง บอกแม่ไว้50 พวงเด้อ หน้าพี่น้อง นั่นมันขึ้นหน้าแหล่แท้พี่สู มันเป็นคือความเขาว่าติ แล่ไหมเนี่ย ดูแม่น้ำแสงสวัสดีครับ ข่อยไม่อยู่3 คนพะนะ หน้าตาบดีบ่งส่งมาเด้อ เอามาเมื่อกี้บอกหน่อยว่าเราจะขายมาลัยเร็วๆเราจำได้ไหมที่เธอบอกเขารู้ไอ
ใช่ครับ เราจะ
FC มาถามเอาก็สิขายมาลัยวันแม่พะนะ ก็สิขายมาลัยวันแม่
ใช่ครับจะขายมาลัยวันแม่นะ
เราจะขายมาลัยวันแม่นะทุกคน มีเมื่อกี้โทรไปหาเยอรมันแล้ว50
ใช่
พวงได้อยู่
200 พวงเลย
ไปสิไปห้อยอยู่วัน
จะ
ราคาส่งห้องบอกแพงเลยเด้
มีแฟนคลับมาเหมาอยู่
<laughs> เครื่องสิ
เงินที่ได้เอาไปทำบุญหมดเลยนะครับ
เอาสิว่าให้ต้นทุนเพิ่นขึ้นอีกสู
ต้นทุนเยอะละมุนขึ้นแล้วก็กำไรเอาไปทำบุญหมด
ขายที่หน้าร้านมานิดได้ไหม
ได้
เพราะว่าเราไม่มีที่ขาย
ขายถนนเลย
มันเสียแย่งคนขายแล้วไงมันจะไปทับกับเขา
เราก็ขายตรงนั้นแหละไม่เป็นไร
ขายอยู่หน้าร้านมานิดนะครับทุกคน
ขายอยู่ถนนข้างหน้านะครับไม่ได้อยู่ข้างในร้าน
เดี๋ยวบอกพี่กัดอีกทีขายอยู่ถนนข้างหน้านั่นแหละ มันมีเวลาไปขายบ่ล่ะเพื่อไปอุบล
นี่จ้า
เพื่อไปอุบลไง
ก็ขายวันจันทร์ไงครับ
วันจันทร์พรุ่งนี้
ใช่ มีวันที่11เนี่ย
ขายพรุ่งนี้นะทุกคน60มี50 พวงนะ 50พ่วงพี่น้องให้กับมาให้กำลังใจหมอกรวินเพราะว่าวันนี้นางต้องทำเงินนะเพราะรายจ่ายนางเยอะ รายจ่ายเท่าไหร่จะต้องทาอย่างเดียว มีอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะ
เคสอย่าง
เคสทำจมูกเขาตรวจเลือดแล้ว ไม่จ่ายตังค์ เขานัดไว้ตั้งแต่โน่นแล้ว นักครัช มาหลอกใส่นางก่อนพี่น้อง มาหลอกใส่นางเพราะว่า ต้องอาศัยนางช่วงนี้ในการทำเงิน ทำไมตัวเล็กจังเลย ไฟตรงนี้ไม่ติดเหรอหรือปิด รอเลยนะ
ไม่ถ่ายจมูกส่งให้ยายแก้วดูนะ เพื่อนนะ
อันนี้เป็น FC นี่เป็นลูกค้านะทุกคน เป็นมิจฉาชีพทางร้อยเอ็ด บอกพิกัดแล้วนะครับ เป็นมิจฉาชีพอยู่ทางร้อยเอ็ด ไม่สบายเท่าไหร่นอนไม่หลับ เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลต่อนะทุกคน ต้องเขาโรงพยาบาลเด้เพราะว่า วันนี้มาให้กำลังใจหมอกรวินเพราะว่าเคสนางเยอะ เพราะว่าต้องอาศัยนางแต่นางหาตังค์ได้นางก็ไม่ได้ให้ผมหรอกทุกวันนี้นางมีธุรกิจของนางเยอะ นางจะทำโรงแรม เดี๋ยวไปหานางจะทำโรงแรมทุกคน นางเสร็จโรงแรมนางต้องหาเงิน เดี๋ยวจะไปขายกาแฟ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดูบรรยากาศ นี่ บรรยากาศคลินิกนะนี่ หมอกรวิน นางหมอกรวินน่ะนางเป็นคนมักอันนี้นางเป็นคนมักตรงต้นไม้ต้นหยางนี่เห็นบ่นี่ นางลงต้นไม้ต้นหยางได้พี่น้องหมอกรวินนี่ นางเป็นสายธรรมรักธรรมชาติ นะ ยังไม่สิที่จึงมีน้ำตกน้ำอะไรด้วยนะแต่เหมือนงบพี่น้อง นี่ก็จะห้องน้ำ ตอนแรกตรงนั้นอ่ะเป็นโรงแรมจะทำเป็นโรงแรมตรงนี้เป็นคาเฟ่ ตรงนี้สิเป็นคาเฟ่พี่น้องตั้งใจนะตั้งใจทำเป็นคาเฟ่เห็นห้องน้ำห้องอะไรไหม เนี่ยเห็นบ่เนี่ยสิเป็นโรงแรมได้เนี่ย รถคู่ใจบอสโนตนะฮะ โอ้ย เมื่อย เอาพอได้บ่ครับโอ้ยพอเสียมาเห็นอย่างว่าปวดติ ใครก็สิไปเอาพอ ใหญ่ที่ระวัดบอกว่าเอาพอได้บ่ครับนะโอ้ไผสิไปหาเอาเนาะเอามาปวดติจ้า ศูนย์ พอก็สิบ่เถ่าเป็นหยังติสิมาเอาพอได้บ่พนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มืออื่นนั่งสิไปอุบลหมอกรวินพี่น้อง นั่งสิไปหาเด็กนั่งอยู่บน อ่อนจะสู้ มันคือกล้องทำไมเป็นแปลกๆวันนี้น่ะ บอสโนตหน้าขาวมากค่ะหน้าไม่ได้ขาวครับหน้าแหล่ครับเขาบอกเมื่อกี้ว่าหน้าแหล่ ไม่ใช่หัน มีหันเบิกดีดีพี่น้องเจ้าก็แสงเงินใส่ท่านดอกหมอลำนี่ก็บอกเลย เกิดศาสตร์ใดศาสตร์ใดมึงก็จะเฮ็ดเด้อโนดหมอลำเด้อกูพ่อเราเด้อ เมื่อย หาเงินใดกับว่าท่านดอกเพราะว่าบ่ได้ไปน้ำบงเหมือนเทือ ยายหันก็ถูกเด็กน้อยหลอกพี่น้องถือเด็กน้อยต้มเด็กน้อยหยางเอาเด็กน้อยมาดูแลก็ถือต้มถือหยาง เมื่อหน่อยดี เมื่อว่าตั้ม เด็กน้อยโจมเอาวันได้ไปล้านสองล้านบุญติ ยายหันพี่น้อง เกเถ่ากระเทยเถ่ามากเด็กน้อย บอกไว้ว่าความมีแห้งเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับทุกคน คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ